สวัสดีครับ เพื่อนนักหมากรุกทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ การนำเสนอวิดีโอหมากรุกไทยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรีวิว การใช้โปรแกรมถอดหมากนะครับ ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดจากไปก่อนนะจากซุ้มออนไลน์ ซึ่งท่านเมตตาได้อัปโหลดไว้นะฮะ ดาวน์โหลดไปกดตรงนี้ครับดาวน์โหลด เมื่อถึงหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่ เข้ามานะครับในโปรแกรมถอดหมากเนี่ยโฟลเดอร์ถอดหมากเนี่ย กดเข้าไป ก็จะมี Black Demon Chess File Facebook Game Pick Set หรืออะไรเนี่ยเราไม่ต้องสนใจครับ ไปที่ชะเอมนี่เลยครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อเราดับเบิลคลิกไปเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้อง เอาหมากที่เราเห็นอยู่เนี้ยไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างนะฮะ ในที่เราเล่นกันก็คือผมยกตัวอย่างคร่าวๆยกตัวอย่างกลนี้จาก ซุ้มออนไลน์แล้วกันนะครับนี่ผมก็จะตั้งหมากเนี่ยตามรูปเลยครับ ไม่ต้องกลัวช้านะครับว่ากลัวจะไม่ทันคนอื่นไม่เป็นไรครับ เราทำเองไว้เล่นไว้เก็บเอง ดูเองได้นะฮะ แล้วก็เรียงไปเรียงตามรูปนี่แหละครับวางไปก่อน เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ วางเป็น แบบไปเรือก็เรือม้าก็ม้าไล่มาเรื่อย นะครับ วางให้ครบ โอเคอย่างเงี้ย หมดหรือยังโอเคนี้เรียบร้อยละ ขาดเบี้ยคว่ำตัวนึงโอเค ทีนี้ เมื่อเราวางรูปเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอนี้นะครับ หรือไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ ยืดมาหน่อยหนึ่งให้เห็นตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าหมากขาวเดินก่อนหรือหมากดำเดินก่อน ซึ่งโดยปกติเราก็จะหมากขาวเดินก่อนอยู่แล้ว ถ้าจะให้หมากดำเดินก่อนเราก็ติ๊กตรงนี้ไปนะฮะ แต่โดยปกติเราก็ใช้หมากขาวอย่างรูปนี้ก็เป็นหมากขาวไล่เดินก่อน บันทึกเลยครับ บันทึกเป็นเกมเลยครับ กดบันทึกเกมตรงนี้ปุ๊บเข้าไป เราก็เลือกที่เก็บ นะฮะเลือกที่เก็บซึ่งในโปรแกรมเนี่ยได้ยกตัวอย่างมาให้เห็นแล้วว่าควรจะถ้าให้ดีเนี่ยน่าจะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ จริงๆเก็บไว้ไหนก็ได้แต่ผมขอยกตัวอย่างไว้ในโปรแกรมถอดหมากนะครับ ซึ่งจะมีโฟลเดอร์ของ Facebook Game อยู่ เนี่ยเราเก็บไว้นี้สักอันหนึ่งตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ นะฮะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างว่า001ละกันนะ เพื่อจะ เป็นให้เห็นชัดๆโอเค ตรงนี้คือจบละ ตรงนี้คือบันทึกเกมเรียบร้อยละ เราพักไปก่อน ทีนี้มาคำว่าเปิดคัมภีร์ภาพ คัมภีร์ภาพนี่แหละครับ เปิดอะไรครับ กดขึ้นมา มันก็จะมีอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ว่างๆ ตรงเนี้ย เราก็ไปที่ไฟล์นะฮะ ไฟล์แล้วก็ Open เราก็ไปหาที่เราเก็บไฟล์ไว้เมื่อกี้ อาจจะอยู่ในไดรฟ์ C หรือไดรฟ์ D ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ Facebook Game ในโปรแกรมถอดหมาก เราก็เลือก 001 กด Open ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมาละหมากกลที่เราวางไว้ หมากกลที่เขาถามกันใน Facebook ทีนี้เราก็มาเดินอะไร เดินได้เลยครับตามใจชอบ ขาวเดินก่อนกี่ทีจนเราลองจินตนาการเล่นๆไปเราเดินขาวใช่ไหมครับ คือตรงเนี้ยจะเป็นกติกาของหมากรุกไทยทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินผิดหรือว่าเดินไปตามม้าได้หรืออะไรได้ต้องเดินให้ถูกต้อง ใช่ไหมครับ ขาวลุก แดงก็มาทางนี้ แล้วก็ลุกจน เมื่อลุกจนแล้วเนี่ย เกมจะจบเลย ไม่สามารถที่จะเดินอะไรต่อได้ละ ให้เรากดเซฟอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้คือการเซฟเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะก็กลับมาที่โปรแกรมของโปรแกรมเนี่ย ชะเอม แอสโมรุออนไลน์อีกทีหนึง ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องการที่จะเอาลิงก์นะฮะที่เราเดินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด หรือเป็นคำตอบที่ผิดเนี่ย เราจะเอาลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนๆดู ว่าเราเดินเป็นไงความคิดเห็นของเราเป็นยังไง กด Save to ThaiBG ตรงนี้จะเป็นการสร้างลิงก์นะฮะเพื่อที่จะ เอาไปโพสในอินเทอร์เน็ต กดตรงนี้เลือกไฟล์เมื่อกี้นี้แหละที่เราเซฟที่เราเดินแล้วเนี่ย กดเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่ออย่างนี้ครับข้อความถูก Copy ลง clipboard แล้วครับ ก็คือหมายความว่า ณขณะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เอาลิงก์ นะเอาลิงก์ไปวางได้เลย ขึ้นแท็บใหม่เราสามารถคลิกขวาแล้วก็กดวางแล้วไปหรือวางก็ได้นะฮะ มันก็จะไปให้เราเลยที่เราเดินเล่นเมื่อกี้เนี่ย เราลองดูกันครับ เราลองดูกัน อย่างนี้ใช่ไหมครับที่เราเดินกัน เนี่ยเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตก็จะได้ดูได้ใช่ไหมครับอันนี้เรากดให้เพื่อนๆรีวิวเขาก็จะมากดได้อะไรได้ สวยงาม ครับผมในส่วนของไทย BG เนี่ยต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่มี ในส่วนของบันทึกหมากให้ได้ใช้กันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยครับผม รวมถึงโปรแกรมถอดหมากของเกลือจืดนะฮะโปรแกรมบล็อกเกลือจืดคัมภีรภาพนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ Copy ไปวางได้อีกนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่ไปวางเป็นตัวหนังสือก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปวางเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเล่นๆนะฮะ ตรงนี้ เราก็จะวางไป อย่างนี้ก็ได้ หรือ ลิงก์เมื่อกี้นี่แหละครับ แล้วก็เอาลิงก์ทั้งหมดตรงนี้ Copy ไปเลยคัดลอกไป แล้วก็ไปวางให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเค ก็ ตรงไหนถ้ายังติดอยู่ต้องรบกวนเพื่อนๆสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้ลองกลับมาที่ โปรแกรม ChatM อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนตรงเนี้ย นอกจากที่จะสร้างบันทึกเกม เปิดเดินเล่นในคัมภีร์ภาพ แล้วยังสร้างลิงก์ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะสร้างรูปภาพนิ่งได้ด้วย เพื่อที่จะ วางตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเอาภาพตรงนี้ไปวางถามเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ต เนี่ยพอกด crop รูปปุ๊บมันก็จะมีไข่ปลาให้เราอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ลากเอาให้เราต้องการเลยปุ๊บ นะใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปเก็บเราจะเก็บลงใน Facebook บุ๊กเกมก็ได้ครับตั้งชื่อเดิมตั้งชื่อเดียวกัน เพื่อที่จะให้รู้ว่า เป็นไฟล์แบบเดียวกันแต่เป็นไฟล์รูปเดียวกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับรูปภาพผมไปดูก่อน ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ Facebook เกมนะครับ001 ตรงนี้นี่เราจะเห็นได้เลยว่า มีอะไรบ้างนะฮะรูปภาพที่เราทำเมื่อกี้ ส่วน 001 ตรงนี้เนี่ยจะเป็น .sav เนี่ย ก็จะเป็น ไฟล์ที่เปิดเล่นในคัมภีร์ภาพ ส่วนตรงนี้เป็น text file นะครับ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีลิงก์อยู่ ลิงก์ฮะ ตรงนี้ลิงก์วิวเกมเอาไว้เปิดทีหลังได้ครับ วันดีคืนดีเรานึกอยากดูเกมเก่าๆที่เราเซฟกับเพื่อนๆหรือแม้ที่เราทำเองเนี่ย เราก็สามารถ Copy พวกนี้ นะทั้งหมดเนี่ย เอาไปเล่นได้เอาไปวางในอินเทอร์เน็ตดูที่ย้อนหลังได้ โอเคครับผม ถ้ามีตรงไหนติดขัดยังไงนี่ต้องรบกวนเพื่อนๆสอบถามใน Facebook อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ